สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้หิมะหลงฤดูอีกแล้วค่ะ แต่มันก็เป็นช่วงรอยต่อเนาะ ตกเยอะเลยเยอะเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้ฮันนี่ตั้งใจจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลในเมืองนะคะ ฮันนี่มีอาการตาบวมมาได้สัก 3 วันแล้วค่ะ
เนื่องจากฮันนี่ตาบวมนะคะ เดี๋ยวฮันนี่ต้องไปหาหมอค่ะ <sighs> แล้วก็มาเป็นวันที่หิมะตกเยอะซะด้วยสิ สิคะ ฮันนี่จะถ่ายข้างหน้าให้ดู เริ่มเลยค่ะ โอ้ยไม่ไหวเลยค่ะหิมะ เริ่มหนาขึ้นมาสัก 2-3 เซนแล้วนะเนี่ย ความหนค่ะ ต้องใส่แว่นนะคะ เพราะว่าตามันบวมน่ากลัวมาก มาแล้วค่ะ ออโตบุส ถึง Ivančna Gorica แล้วค่ะ โหแฉะเลย ตกเยอะนะคะเนี่ยวันเนี้ย โอเค ดูทางข้างหน้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาหมอฉุกเฉินกันนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้ plan เอาไว้ค่ะ อยู่ๆก็ตาบวม ไปกันค่ะ
วันนี้ค่อนข้างครึกครื้นหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามีตรวจโควิดให้ฟรีค่ะ
อู้หนาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้นะคะ แล้วก็นู่นโรงพยาบาลอยู่ทางนู้นค่ะ โอเคข้ามไปละค่ะ รถบัสนี่ก็จะจอดให้เราเดินนะ บ้านอยู่ตรงนั้นก็เดินข้ามทางรถไฟนะคะ
พอมาถึงโรงพยาบาลฮันนี่ก็เข้าไปติดต่อฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ บอกเขาว่าเรามีอาการแบบนี้เราต้องการพบแพทย์ฉุกเฉินนะคะ แต่คุณประชาสัมพันธ์เขาก็ถามว่ามีหมอประจำตัวไหม พอฮันนี่บอกว่ามีและบอกชื่อไปเขาก็ดูตารางเวรของคุณหมอและบอกว่าคุณหมอของเราจะมาทำงานหรือเข้าเวรตอนบ่ายโมงตรงนะคะ ให้มาอีกรอบนึง ฮันนี่ก็ชี้แจงว่าฮันนี่คงรอ 3 ชั่วโมงไม่ได้ เพราะว่าบ้านฮันนี่ไม่ได้อยู่แถวนี้นะคะ ดังนั้นคุณประชาสัมพันธ์เขาก็เลยให้เบอร์แผนกแผนกหนึ่งมาให้ พอฮันนี่โทรไปเขาก็พูดเหมือนกับประชาสัมพันธ์ก็ว่าให้เรารอถึงเวลาที่คุณหมอเข้าเวรค่ะ แต่ฮันนี่ก็อธิบายว่าบ้านฮันนี่อยู่ไกลลำบากเรื่องการเดินทาง เขาก็เลยเหมือนกับตำหนินิดนึงว่าเราควรจะติดต่อเขาก่อนที่จะมาที่โรงพยาบาลแบบนี้นะคะ แต่สรุปเขาก็เห็นใจแล้วก็เดินลงมาตรวจดูให้ค่ะ พอตรวจ คร่าวๆอาการต่างๆเสร็จแล้วเขาก็ทำเรื่องส่งตัวให้ฮันนี่ไปตรวจเลือดนะคะ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องรอผล ถ้ามีอะไรผิดปกติจะโทรกลับไปหาค่ะ
สรุปเขาก็ให้ตรวจเลือดนะคะ แล้วเดี๋ยวฟังผลว่าเรา allergy อะไรนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ก่อนกลับบ้านนั้นนี่จะไปหาซื้อกับข้าวไปทำให้ลูกกินนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำปีกไก่ทอดให้ลูกกินนะคะ นะคะปีกไก่ทอดของเรา โอเค โลละ6 ยูกว่าๆนะคะ เราไปรอรถเมล์กลับบ้านนะคะ
ขากลับคนขับรถไม่เก็บค่ารถนะคะ ประมาณว่าค่อนข้างจะคุ้นหน้าคุ้นตากันค่ะ แล้วก็เป็นระยะสั้นไม่ใช่ระยะไกลนะ คุณพยาบาลแปะสกอตเทปแน่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวฮันนี่จะต้องเอาออก <laughs> ไม่งั้นจะกลายเป็นห่อเลือดแทนที่เลือดจะหยุดนะคะ พยาบาลคนนี้ถือว่าเจาะเลือดเก่งนะคะ โดยปกติเส้นเลือดของฮันนี่จะหายากมากสำหรับพยาบาลที่นี่ ตอนนี้ก็ได้เวลามาตรวจแล้วนะคะ น่าจะมีผลเลือดแล้ว ต้องไปเข้าพบหมอในห้องนี้ เลยเวลาแล้วก็ยังไม่ได้เข้าเลยค่ะ หมอที่นี่จะไม่ค่อยตรงเวลานะคะ <laughs> สียังไม่หาย มันก็บวมนิดๆ แต่เดี๋ยวตอนเช้ามันก็จะใหญ่ขึ้นอีกนะคะ แล้วก็ซื้อยาที่นี่นะคะ